โอ้โห คนอะไรสวยจังเลย <laughs> หนูว่าแล้วอะไรมันหนักๆ ดูใจหมองไปมันเจอตัวนี้ หนูใส่หมวกหนูว่าแล้วหนูเจอหนูหนักๆ ไม่ยอมใส่หัวหนูไหมอ่ะ ตกใจเลย โอ้ย ว่าแล้วมันเป็นอะไรหนักๆกูใส่ อ่ามันไม่ได้หาลง มันดีแล้วมันไม่เยี่ยวใส่หัวหนู ขวัญเอ้ยขวัญมา เออ ว่าจะบอกหมวกตัวเอฟตก